หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยนี่นี่เป็นสิบล้านนะเนี่ย
ชุดนี้นะพี่
ใช่ดิก็เนี่ยก็เนี่ยดูดิดิพระบูชาอีกเต็มเลย อ่าดิ แบบนี้เก่าจริงนะแบบนี้เป็นพันปี เท่ากับเราอาทิตย์นี้เราเช่าพระไปสิบห้าล้านนะ สิบห้าล้านเลยนะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหดู อาทิตย์นี้ซื้อพระบานเบิดเลยเนี่ย นี่อะไรเนี่ยพ่อเงิน นี่มีใบประกาศมาให้ด้วยเนี่ย นี่เต็มเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยซื้อลูกค้าไว้เนี่ย โอ้โหดู หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยนี่นี่เป็นสิบล้านนะเนี่ย
ชุดนี้นะพี่
ใช่ดิก็เนี่ยก็เนี่ยดูดิดิพระบูชาเต็มเลยพระบูชานี่ไปซื้อมาจากลัง อ่าลังก็คือเขาเป็นนักสะสมรุ่นเก่าแล้วเราก็ซื้อมาเนี่ยเขาโอ้โหเขาดูเขาดิ ดูนี่ลพบุรีนี่ดิอันนี้เป็นสำริดนะเนี่ย มันมีทั้งพระบูชาและพระเครื่องด้วยนี่เป็นวัดลาดลาบุนะสวยมาก อันนี้เป็นอะไรนี่เป็นลพบุรีนี่เขาเป็นนักสะสมด้วยนะ นี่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 พระสำคัญนี่ พระสำคัญพระพระสำคัญพระหูคนเป็นเนื้อชินด้วยเนี่ย โอ้โหโคตรสวยเลย แล้วก็นี่พระแก้ว โอ้พระแก้วนี่สวยมาก พระแก้วนี่เป็นแก้วแบบ แก้วแบบแก้วแก้วสีเหลืองนะ เป็นคล้ายๆกุฮอดอะไรเงี้ยแต่เป็นสีเหลือง คนนี้ถ้าเป็นนักสะสมรุ่นเก่านะไปซื้อไปเช่าที่บ้านท่านนี่ชอบมากตรงนี้นี่ นี่เป็นพระชิงเชียงแสนสิงห์หนึ่ง ว้า ฐานเขียงตาลืม สวยมากตรงนี้สวยมากนี่ดูดิ เป็นเชียงแสนสิงห์หนึ่งฐานเขียง แล้วก็เป็นพระลพบุรีเนี่ย เนี่ยพวกนี้เป็นเป็นเนี่ยเป็นเทวรูปเนี่ยลพบุรีนี่เชียงแสนลีลา อันนี้เป็นลพบุรีเนี่ยลพบุรีนี่มีนี้ด้วย อันนี้สวยเลยอันนี้อันนี้เท่อันนี้เก่าเดี๋ยวเดี๋ยวขยับนี่หน่อย โอ้โหพระมาลัย อันนี้พระโมคคัลลาสารีบุตรนะเป็นพระ สาวก อ่าดิ มันเป็นระฆังพิธีนะแบบสมัยก่อนอะแล้ว ตัวเนี้ยตัวนี้กับขาเนี่ยนะครับขาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นคนละชิ้นส่วนแล้วมาประกอบใส่กัน ดังกังวานมากเป็นของลพบุรีเป็นแบบว่าที่เวลาเขาทำพิธีอ่ะเนี่ยมีพิฆเนศด้วย เป็นลพบุรี แบบนี้เก่าจริงนะแบบนี้เป็นพันปี เนี่ยเป็นลพบุรีหมดเลย นี่ โหดูฤาษีนี่ฤาษีนี่เป็นพันปีนะ ฤาษีลพบุรี เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบอะไรฮะเป็นแบบวัชระอะไรพวกนี้มั้ง อันนี้ผมจะไป เดี๋ยวผมจะไปสร้างพระผมจะนี้ไปหลอมด้วย
โอ้
พระลุงเนื้อเงินนี่ไข่ปลา นี่ นี่เบี้ยแก้ปู่รอดในโรงนี่ นี่หลวงปู่โต๊ะนี่หลวงปู่โต๊ะมีคลองตะเคียนเนี่ยวันนี้วันนี้ซื้อไม้เหรียญหนึ่ง นี่เกือบสองแสนนะซื้อไว้ แล้วก็นี่บ้องเงินหนึ่งห้า นี่ จริงๆซื้อเป็นชิ้นนะไม่ได้ซื้อเหมานะแต่ใส่เอามาใส่รวมกัน
ใครรวม
ซื้อเป็นเจ้าเจ้าเจ้าแล้วมาใส่รวมกันทั้งหมดนะครับอ่า เอออันนี้เดี๋ยวไปซื้อมากับลังนี่นี่นี่ชุดนี้ชุดนี้ นี่ นี่ โอ้โหนี่ปิดตาปูเอี่ยมเนี่ยลังเก่าอะปูเอี่ยมพันสูง หมดเลยเนี่ย สมเด็จวัดเกต วัดเกตชโย นี่ปูบุญเนี่ย อันนี้ก็เช่าไว้นานแล้วนะ นี่พระเลี่ยงพระเลี่ยงประตูลีโอ้โหดูง่ายๆเลย พระเลี่ยง นี่เบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกามาแก้วนี่นี่ตัวจริงเลย อันนี้เป็น หมักทุยวัดหนัง เออพ่อทานี่จุยเจีย กูฮอดนะครับอันนี้ปักน้ำรุ่นหนึ่งชุดนี้แล้วก็นี่มินินะครับชุดนี้พระบูชานะครับชุดนี้ทั้งหมดเช่า สิบสองล้านนะเนี่ยเนี่ยอันนี้กับพระบูชานะชุดบูชาสิบสองล้านชุดนี้ ชุดนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมทั้งหมด อ่าสามล้านกว่าบาท เท่ากับเราอาทิตย์นี้เราเช่าพระไปสิบห้าล้านนะ สิบห้าล้านเลยนะ
สิบห้าล้านเลย
เออก็ถือว่า ว่าเยอะนะ เยอะนะสิบห้าล้านก็อันนี้เช่าจากหน้าร้านเลยนะ
อันนี้หน้าร้านนะพี่
หน้าร้านอันนี้ชุดนี้ชุดนี้ที่อยู่ในถาดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถาดเนี่ย เช่าประมาณสามล้านกว่าบาทสามล้านสามล้านกว่าบาทนะครับสามล้านเศษแต่ชุดนี้เช่าสิบสองล้าน เช่าสิบสองล้านทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่กองเนี่ยสิบสองล้านสิบสองล้านรวมรวมอันนี้ด้วยนะ อ่าแล้วก็จะมีพระบูชาอย่างนี้พอดีเราไม่มีฐานเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะหา กำลังหาฐาน พระบูชาแล้วนะรัตนะอีกสององค์เนี่ยเขาก็ซื้อไว้นานละนะเป็นไซส์ใหญ่ ก็แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหาฐานมาตั้งให้ท่านแบบสวยๆเนาะก็ถือว่าวันนี้ได้ ได้ทำงานนะครับสองอาทิตย์นี้ผมไม่อยู่เลย ผมไม่อยู่ก็จะพระประมาณอาทิตย์กว่าอาทิตย์กว่าก็ทีมงานก็ได้เช่าหูมีจตุคามด้วยสวย นี่สวยจตุคามรามเทพรุ่นแรกนะครับนี่มีกรมตำรวจด้วยนี่กรมตำรวจทองคำนี่นะ นี่ เอออย่างนี้เรารับซื้อหมดนะเออรับซื้อหมดมีอะไรก็แวะมาได้แวะมาได้ที่ t_amulet Center นะครับอยู่ที่ถนนกาญจนานะครับเช่าพระแท้เช่าพระมาตรฐานเช่าพระแบบที่เขาเล่นกัน แบบที่มาตรฐานนะครับซื้อจริงซื้อจริงนะครับอ้าวเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่ามีพระเก๊ ดูเร็วๆไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแกะให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดูโอเค
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม